พ่อเลี้ยงนี่คือดังป่าเข็งขอนในว่างน้ำเขินขาด ฝนบ่ตกหยาดย่อยกาแห้งสิตอดกิน คือดังหน้าเขินน้ำฝนตกแห้งบ่หงง่าย ฝนตกแห้งจนไหลไปหงแต่บัวควาย เห็นว่าดำขี้ลีจังซี่ก็อย่าเฝ้าขี้เหือกาย เห็นว่าดำค่ายล่ายอย่าเฝ้าฝ้ายเหือเว้นเด้อพี่น้องเด้อวาดว่าเหือแตกล่ำข่อยลอยยังสิได้อยู่ซอยอยู่เด้คันบ่เอิ้นใส่ข่อยจักสิเอิ้นใส่ไผล่ะพี่น้องเอ้ย
ซาโกรมิก PNP ซาโกมิก PNP ควายน้อยควายจอยควายบ่อ้วนบ่เป็นตาฮักเบิ่งคักๆมีแต่ขี้กระตือกกินยาหยังก็บ่ถืกคันบ่ใส่ PNP ซาโกรมิก PNP เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละ360 บาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ 087-2299337
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีพี่น้องครับผมสิพามาเบิ่งควายงามพี่น้องมื้อนี้พอดี พี่ปั๊มเราโทรไปหาว่ามีควายงามควายใหญ่พี่น้องครับหางใหญ่อ่างใหญ่อยากแบ่งปันพี่น้องเฮาในราคาที่โอ้เราว่าสมัยแตะก่อนเขาให้ฮอดเป็น 400,000 500,000 บ่ขายตอนนี้อยากแบ่งปันพี่น้องเฮาแล้วพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เพิ่น มีหน้าที่หลายอย่างคือตอนนี้บ่มีเวลาดูแลแล้วพี่น้องครับผมเอาเลี้ยงไว้ควายก็เริ่มจ่อยลงครับผมกระสั่นบ่เป็นการเสียนาฬิกาพี่น้องครับผมไปพ้อกับเจ้าของควายก่อนครับผมเอาพี่ป้าสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวนะครับผม
ครับผม ซอยปั๊มนะครับ
ครับผม
ตำบลวังสามหมอนี่แหละครับ
ครับผม ซอยปั๊มตำบลวังสามหมออำเภอวังสามหมอนะครับเนาะ
ครับจังหวัดอุดรธานี
ครับผม จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องบ่เป็นอุดรราชสีมาเด้อครับเด้อครับผมเอาบ่นั่นนะครับผมถามเลยควายแม่แรกครับของซอยปั๊มเนาะนะครับผมควายแม่นี่เป็นควายสายใดก่อนครับผม
สายอุทัยครับ
สายอุทัยพี่น้องครับมาเบิ่งควายสายอุทัยหางใหญ่อ่างใหญ่ครับผมถือว่าเป็นอ่างสำเภาพี่น้องครับผมครับความสูงสูงหลายปานใดครับผม
141บวกครับ
141บวกรับประกันที่141ครับ
ครับรับกันที่ 141
ครับผมรับประกันที่ 141เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งควายตัวนี้เอาให้เบิ่งด้านข้างก่อนเบิ่งด้านข้างเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิไล่เป็น step step เบิ่งความยาวพี่น้องความยาวความใหญ่ของควายตัวนี้ครับความยาวนี่ครับผู้ปากเป็นว่ายาวซ้ำกันกับผาพาเวทพี่น้องครับผมผู้บางคนกับว่ายาวซ้ำกันกับรถไฟนะครับผมให้เบิ่งความยาวความยาวความใหญ่ก่อนอ่ะที่นี่ความยาวนี่ได้กันครับผมบัดนี้ความสูงก็สูงได้เนาะครับเนาะ ซอยปั๊มเนาะครับผม
ครับครับ
บัดที่นี่หน้าตาได้พี่น้องโอ้ยเบิ่งเป็นนะครับผมหน้าตาครับ อัตลักษณ์ของควายไทยมาเต็มพี่น้องครับผมนี่แม่งกำบี้จับตาเขาเรียกว่าตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนี่ครับผมเป๊ะเลยโค่นเขาใหญ่ๆนี่พี่น้องครับเป็นลักษณะของควายสายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อมีขวัญอยู่ด้านหน้าเขาเรียกว่าผู้ปากเป็นว่าขวัญสองทางแต่ว่าขันตำล่าเขาเรียกว่าขวัญเจรจาของขวัญทุ่นเข่าหรือขวัญเท้านางจ่าพี่น้องครับผมควายตัวนี้เป็นควายสายอุทัยกับความสูงสูง141น้องผู้สายปั๊มเนาะ
ครับ
ครับผมบัดที่นี่เบิ้งเล็บนะครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาแล้วบัดที่นี่มาเบิ้งเล็บอันนี้เขาว่าเล็บงามพี่น้องเป็นเล็บกะล่าว่าซั่นว่า อันนี้แหละคือว่าแข้งขาใหญ่ลำโตยาวครับโค่นเขาดีนะครับผมหนายกอกเป็ดเป็นนาบายสีขากับสวยนะครับขาใหญ่โค่นขาใหญ่เล็บกับเป็นเล็บกะล่าสวาบสวงกะเต็มนะครับไทยก็สวยอ่ะหายไปเบิ้งไทยบัดที่นี่เบิ้งด้านข้างแล้วเขาคอยไล่ไปทีละ step step เด้อพี่น้องเด้อครับผมไทยก็ถือว่าจัดอยู่ในไทยงามพี่น้องครับผมไทยอันนี้เขาบอกเรียกว่าบ่แม่นไทยขี่อัดฟดเด้อพี่น้องเด้อครับผมคันขี่อัดฟดมันสิเป็นหนักกว่านี้ครับผมคือมันสิเป็นเบาๆลงไปลักๆอันนี้เป็นควายสายอุทัยเด้อพี่น้องครับผมโค้งสร้างดีเบิ้งหางพี่น้องเบิ้งเป็นยังไงครับผมหางเป็นพวกงามงามครับปลายหางก็เป็นพวกดีครับผมเบิ้งปลายหางครับผมเราบัดที่นี่เบิ้งนุ่มพี่น้องครับผมเบิ้งเล่านมนี่มีสีเต่าเนาะผู้สายปั๊มเนาะ
ครับสีเต้าครับ
ครับผม สีเต่าว่างเรียงกันลักษณะนมนี่เป็นยังไงพี่น้องครับผมปลายนมยังสีครับผมอันนี้เขาเรียกว่าสีใจลูกดีส่งลูกดีเด้อพี่น้องนี่นมลักษณะแบบนี้ครับผมท้องขาวนี่ครับผมใจลูกดีส่งลูกดีเงาหางก็ใหญ่พี่น้องครับนี่แหละเขาว่าเงาหางใหญ่ครับผมปลายเขาสวยนี่ครับผมเรียกว่าโอ้เขานี่เป็นเขาตกขั้นซ้อนได้เด้อเนาะครับเนาะ
ครับ
เขาตกขั้นซ้อนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ถือว่าเป็นควายงามอีกอันนึงนะครับปลายหูหักบ่ครับ
หักครับ
ปลายหูหักปลายหูฟ้อนล่ำพี่น้องครับผมอัตลักษณ์ของควายไทยนะครับควายตัวนี้เป็นควายสองอ่องเนาะครับเนาะ
ครับ
ควายสองอ่อง บาดที่นี่มันมีลูกติดมาตัวหนึ่งแม่นบ่ครับผม
แมนครับลูกตัวนึง
โอ้บาดที่นี่อยากเบิ่งลูกมันเถอะได้บาดนี้อ๋อเดี๋ยวครับผมไอ้อยู่ในท้องตอนนี้
ท้องในห่างหน้าครับได้3 เดือนครับ
ท้องใหญ่ห่างหน้าได้3 เดือนรับประกันท้องเนาะครับเนาะ
ครับรับประกันท้อง
รับประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยเนาะครับผม
ครับตัวท้องเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อครับผมเดี๋ยวสิขอเอกสารเด้อพี่น้องเด้อครับผมเราใส่ไปกับใหญ่ห่างหน้าเด้อครับควายงามแม่นี่ลูกเบิ้งโอ้เดี๋ยวสิเว้าเรื่องลูกให้ฟังอีกเทื่อนึงแต่ว่าตอนนี้เราทับไปกับใหญ่ห่างหน้านะครับผมมีใบมีหลอดมีเอกสารครบได้จักเดือนแล้วครับผู้สายปั๊มครับ
ประมาณ 3 เดือนแล้วครับ
ประมาณ3 เดือน
ประมาณ2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่ารับประกันท้องเนาะครับเนาะตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ครับ ครับประกันท้องครับตัวท้องเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับผมมีใบมีหลอดมีเอกสารยืนยันชัดเจนบ่ได้ตัวหลอกต้มตกลมขี่ม้าเถิกลอยเที่ยวทางเลิกเหยียบขี่ม้าจนเจ็บท้องเด้อพี่น้องเด้อครับผมถือว่ามีเอกสารครบนะครับผมอันนี้บัตรที่นี่อยู่ในท้องแล้วรับประกันท้องบัตรที่นี่มีลูกติดมาตัวหนึ่งนี่เป็นลูกผู้ใดก่อนครับผม
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญอยากเห็นลูกเด้บัตรนี้พี่น้องลูกแต่ว่าเมื่อกี้นี่อันเด็กน้อยตัวนี้ขี้ดื้อขี้ดื้อพอเลี้ยงผู้แม่งเห็นแล้วงามงามพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิเอาให้เบิ้งแม่เล่าไปก่อนตอนนี้คือแม่เล่านี่ความงามนี่บ่ต้องสืบเลยครับผม บัดที่นี่ตอนลูกยังบ่ทันในมานี่สิถามเลยว่าคมนี่ซอยปั๊มเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับผม
299,000 บาท
299,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อราคาเปิดไว้200,000เปิดไว้ในราคา 299,000 บาท
9,000 บาท ครับ
ครับผม เปิดไว้ในราคา 299,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรศัพท์ไว้เบอร์โทรศัพท์ซอยปั๊มเบอร์หยังก่อนครับผม
061
เบอร์ 061
073
073
0316
0316ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้เบิ้งลูกเล่าครับผมบัดนี้ถือว่างามบ่พี่น้องครับผมอันนี้เป็นลูกของแม่เมื่อกี้นี่นะครับเนาะ
ครับ ลูกสาวเก่าเจริญครับ
เป็นลูกสาวของเก่าเจริญพี่น้องครับเบิ้งข้อดูพี่น้องเล่าปากคอข้อปากแข็ง แข้งขาดีครับผมถือว่าสวยท้ายก็สวย อันนี้มีใบมีหลอดนี่คือเอกสารของตัวเด็กน้อยเมื่อกี้นี่ครับลูกเก่าเจริญนะพี่น้องเด้อเป็นตัวเมียนะครับเนาะ
ตัวเมียครับ
เป็นตัวเมียพี่น้องครับผม ไปแล้วเพิ่นไปทางพุ่นแล้ว ครับผมอันนี้คือเป็นลูกสาวเก่าเจริญนะพี่น้องเด้อที่ย่างไปนี่ครับผมโอ้ความงามนี่บ่ต้องสืบครับผมให้พี่น้องเข้าได้เห็นนะครับ ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้4 เดือนกว่านี่แหละครับ
ได้ประมาณ4 เดือนกว่าเนาะครับเนาะครับผมอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้โอ้เบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้องเบิ่งข้อปานหมูไหมครับผมควายตัวนี้ไหมครับถือว่าแม่ก็ถือว่าเป็นแม่ทรงลูกนะครับความสูงความใหญ่บ่ต้องสืบลักษณะเบิ่งโค่นเขานะครับเบิ่งเขาเพิ่นหน้าตานะครับอันนี้เป็นควายสายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งคันผู้ใดซื้อไปตอนนี้เป็นชุด3หัวใจถือว่าซื้อ1ได้ซื้อ2ได้3ถือว่าซื้อเฮี้ยนได้ซ่านบ้านแหได้ปลาไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมจังสีได้ซอยงานเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาที่ซอยปั๊มเราเปิดไว้คือราคาที่ซอยปั๊มเราเปิดไว้คือ
ครับ
299,000 บาทพี่น้องครับผมราคาโคมนี่ครับผม มีสีใดก็คือมีลูกติดไว้ ตัวหนึ่งก็คือเป็นลูกของเก่าเจริญนะครับผมแล้วก็มีในท้องตัวหนึ่ง
ครับ ครับของใหญ่ห้าง
เป็นของใหญ่ห่างหน้านะครับแต่ว่าควายตัวนี้ความสูง
ครับ
141รับประกันที่ 141นะครับเนาะ
ครับ รับประกัน 141ครับ
สูง141บวกนะครับแต่ว่ารับประกันไว้ที่สูง141เด้อพี่น้องเด้อครับผมรับรองซื้อไปบ่ผิดหวังความสวยความใหญ่ครับถือว่าตามราคาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้ควายตัวนี้ถามสายปามว่า หลักๆนี่จุดเด่นเพิ่นเป็นจังไดครับ
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับแล้วก็ตามอัตลักษณ์เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
ครับผม ครับผม เป็นควายเชื่องเลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะ
ควายเชื่องเลี้ยงง่ายครับ
ถือว่าเป็นควายสวยงามอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะบัดที่นี่เบิ่งตามลักษณะแล้วพอเลี้ยงผู้เม่งว่ามันสิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยบ่ครับ
แม่นขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยอยู่เพราะว่าบ่มีเวลาสิได้เบิ่ง
ครับผม ครับผม
นะครับ
อันนี้คือเพิ่นมีหน้าที่หลักพี่น้องครับผมบัดที่นี่ตอนนี้คือตัดใจขายย้อนว่าบ่มีราคาสิแบ่งปันพี่น้องเฮาในราคา299,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจนะครับซื้อไปตอนนี้รับรองบ่ผิดหวังมีลูกได้ท้องติดไปตัวหนึงแล้วก็มีลูกของเก่าเจริญอีกตัวหนึงนะครับที่แถมให้ไปตอนนี้อยู่ในท้องก็จังไปรุ่นเอาว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับไปรุ่นเอา
ครับผมว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียจังไปรุ่นเอาแต่ว่ารับประกันท้องแน่นอนครับมีการตรวจท้องเรียบร้อย
ครับสวดทองเรียบร้อยครับ
นะครับผม จุดหลักๆจังพอเลี้ยงผู้แม่งเห็นควายตัวนี้คันแม่นสมัยแตะกอนนี่ช่วงควายแลนๆนี่มันสิบ่ตก 400,000 500,000 พุ่นเด้อครับ
ก็จังว่านะครับก็สิประมาณนั้นล่ะครับ
ประมาณนั้นบ่ ครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้พอเลี้ยงผู้เม่งเคยมาสืบไปว่าเล่าว่าเคยมีคนมาให้ในราคาฮอดหลายแสนพี่น้องบ่ขายเพราะว่าช่วงนั้นยังมีกำลังอยู่ยังพ่อสิไปหันมานี่ได้นะครับตอนนี้คือบ่มีเวลาแล้วก็เลยอยากแบ่งปันพี่น้องเฮาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาสรุปรายละเอียดเลยครับผมควายตัวนี้หนึ่งคือเป็นควายสายอุทัยนะครับผมความสูง141นะครับผมรับประกันที่141มีทองติดมาตัวหนึ่งก็คือ ใหญ่ห่างหน้านะครับเนาะมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นตัวเมียครับของเก่าเจริญเปิดในราคา
ครับ ครับ
299,000 บาท
9,000 บาทครับ
ครับผมครับผมเอาโอเคครับผมเดี๋ยวหาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ เอาครับผมหลังจากขี่เบิ้งโคมหนึ่งไปแล้วบัดที่นี่มาเบิ้งควายสาวหน่อยพี่น้องครับผมอ้าควายตัวนี้แม่คืองามแต่พี่น้องเบิ้งข้อเราไหมครับหนังหนาซาใหญ่ครับโอ้ตาก็ถือว่าเป็นตาสวยเด้อพี่น้องเด้อตานี่ตัวนี้เป็นตาจัดอยู่ในตาประเภทตานกเป็ดน้ำพี่น้องครับเป็นตางามอันดับ2นะครับผม ล่องมาจากตาเยียวนะครับผมเขาก็ถือว่าเขาเปิดนะครับนายกอกเป็ดนะครับเป็นนาบายสีนะครับสันหลังก็เป็นสันหลังปลาบูหูใบตองสาดเลยพี่น้องควายตัวนี้ถือว่าเป็นควายงามนะครับ โอ้แข้งขาดีนะครับผมเล็บก็งาม บัดที่นี่สิถามซอยปั๊มเลยว่า ตัวนี้เป็นลูกผู้ใดครับผมนี่ควายนี่
ตัวนี้นี่ว่าเป็นลูก เจ้าสั้น เจ้าสั้นนี่ลูกลุงเพชรครับ
ครับ
ทับผสมตัวมาแต่บ่มีใบมีหลอด
ครับ
ครับ
บ่ได้แอบอ้างอันนี้คือเว้าตามจริงจริงตามจริงคือเพิ่นว่าเป็นลูกของเจ้าสั้นมาแม่นบ่ครับผม
บ่ได้ ครับครับเจ้าสั้นลูกลุงเพชร
เอาง่ายๆคือเป็นหลานของลุงเพชรเนาะอ๋อครับผมเอาโอเคครับผมสรุปคือบอกง่ายๆคือเป็นหลานของลุงเพชรนะครับตระกูลของลุงเพชรเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นหลานของลุงเพชรนะครับผมแข้งขาดีควายตัวนี้ครับผมความสูงหลายปานใดกว่าครับนี่
ครับหลานของลุงเพชรครับ สูงประมาณ127 28ครับ
สูง127 28นะครับผมเกิดกับแม่ที่สูง140เท่าไรก่อนครับ
145ครับ
เกิดจากแม่ที่สูง145พี่น้องครับควายตัวนี้ครับถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสาวหน่อยอยู่ครับผมอายุจักเดือนนะครับในควายตัวนี้
อายุได้13เดือนครับ
อายุได้13เดือนก็คือปีกับอีก1เดือนเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ครับผม
ครับเดี๋ยว
โอ้เบิ่งหางเบิ่งหางพี่น้องเบิ่งหางเด้อหางลามดีดีครับผมหางเป็นพวงงามงามท้ายเดี๋ยวให้เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหางเราที่นี่ไปเบิ่งท้ายของควายงามตัวนี้ควายน้อยตัวนี้อนาคตไก่นะครับถือว่าเป็นอนาคตไก่เลยท้ายก็สวยถือว่าเป็นท้ายบักนาวตัดพี่น้องครับถือว่าเป็นท้ายงามสันหลังก็โอเคพี่น้องสันหลังก็ถือว่าใส่ได้มีขวัญหาบเงินหาบทองเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ครับผมถือว่าจัดอยู่ในประเภทควายงามครับเล็บดีเล็บโอ้ถือว่าก็จัดอยู่ในเล็บสวยนะครับผมควายตัวนี้ก็ได้ หน้าเพิ่นก็หน้าหวานถือว่าเป็นควายหน้าหวานเป็นควายสองอ่องพี่น้องครับเป็นหลานของลุงเพชรกับความสูง127 28เอาบัดที่นี่ราคาซอยปั๊มบาไว้หลายปานใดครับนี่
อ๋อราคาเปิดไว้130,000 บาทครับ
ราคาที่เปิดไว้130,000 บาทเด้อพี่น้องอู้ราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อพี่น้องขายก็บ่ได้ขายแพงเด้นี่ขายก็ขายแบบขายธรรมดาเอาเงินมาเอาควายไปเด้อพี่น้องถือว่าสมน้ำสมเนื้อได้ฟังราคาแล้วพอจะขี่ใส่ส่งซักเอาเองเบิดแล้วถือว่าเป็นควายงามนะพี่น้องมาเห็นแล้วบ่ซื้อแม่บ้านแม่สีดาผลได้ราคานี่ครับถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งก็ฝากพี่น้องเข้าไว้บัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์จะย้ำอีกเทื่อนะครับผม
เบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับผม
061-073-0316
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์เมียถือหรือเบอร์มือถือครับผม
เบอร์มือถือครับ
เบอร์มือถือเนาะครับผมเนาะติดต่อได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงนะครับเนาะ
<laughs> ครับ
ครับผมเปิดตลอด24ชั่วโมงครับก็เซเว่นผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหรือสิมาชมตัวจริงก็ได้อยู่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับผมโทรมาหาซอยปั๊มรับตลอด24ชั่วโมงลองมาต่อรองราคากันเอานะครับผมสมบัติพัดกันชมนะครับบ่ได้บังคับกันมักตัวใดจังเลือกเอานะครับผมผู้ใดมักตัวใดก็จังเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพราะว่าเงินคำแก้วหาได้แต่ผู้มันผู้ขี้ข้านหาได้ก็บ่หมานเพิ่นว่า คนสิรวยขายขี่ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงได้อพี่น้องเด้อมีเงินมีทองไปซื้อควายไปเลี้ยงอันนี้เป็นควายตัวแม่ซื้อไปแล้วก็บ่ผิดหวังพี่น้องเพิ่นว่าไปค่า3 ปีบ่ทอหี3บ่อนี่แหละครับผมซื้อไปแล้วมันออกแพร่แม่ลูกพี่น้องนั่นล่ะคือผลประโยชน์ที่เฮาได้มาครับผมถือว่ากำไรเห็นนะครับผมอันนี้ควาย10กว่าเดือน13 เดือนบัดที่นี่ประมาณ2 ปีกว่าเอ้าประมาณอีกปีหนึงได้ทับเนาะครับเนาะเพราะว่าปกติควาย18
ครับ
เดือนได้เริ่มได้ทับแล้วแต่เฮาสิเอาไป ใส่ป้าว่าความสูงมันสิไปไกลอีกบ่ครับเนี่ย
คิดว่าสิไปไกลอยู่หรอกครับเพราะว่าแม่เพิ่นสูง
ครับผมเนาะ ครับเพราะว่าแม่เราสูง145พี่น้องควายตัวนี้ราคาที่สปั๊มเปิดไว้ก็คือ
ครับ 30,000 บาท
130,000ถ้วนติครับ
ครับ30,000ถ้วน
130,000ถ้วนได้อพี่น้องเด้อครับผมมาต่อรองกันเอาครับอยากได้ก็มาต่อรองกันเอามาคุยกันเอาหักกันบักแบ่งปันกันสมบัติพัดกันชมพี่น้องครับผมสนใจอันใดก็จะมาเลือกเอาอยากได้แม่สาวน้อยหรืออยากได้แม่โคมนั่นก็เลือกเอาพี่น้องครับผมตามเงินของเฮานั่นแหละ ถือว่าตอนนี้ควายกำลังพัฒนาได้อพี่น้องเด้อครับฝากไว้แน่ผู้ใดสนใจอยากเอาไปพัฒนาต่อนะครับผมหรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับมาเบิ่งตัวจริงกันได้ครับ
ครับผมมาชมตัวจริงก็ได้ครับผมผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าแก้วบ่ขาด3 ปีเป็นหินแห่มีพี่น้องบ่ไปแวะ3 ปีเป็นคนอื่นครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมามาซื้อมาขายมาหามาแวะกันเอามาเบิ่งควายน้อยควายงามนะครับผมถือว่าอันนี้อนาคตไกลตอนนี้เพิ่นมีโครงการพี่น้องครับผม สายป่านเรามีโครงการว่า ประมาณวันที่14 15ก็มีโอกาสที่จะไปเดินสนามแต่ว่าตอนนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสิเอาไปชมก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ลองโทรมาครับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปคันผู้ใดบ่ทันพ่อเลี้ยงภูเม็งสิขึ้นให้ในรายการอีกเทื่อนึงครับผมผู้ใดกำลังมองหาควายงามควายเดินสนามพี่น้องครับผมอันนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาครับผมสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ ขอฝากควายงามกับของผู้ซอยปั๊มเรานะครับผม ว่าผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหาเราแล้วมาคุยกันกับเรามาต่อรองกันเอานะครับเนาะเอาผู้ซอยปั๊มมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮานะครับผม
ครับ บ่มีหยังฝากแล้ว <laughs> สิว่า
ฝากแต่ว่าผู้ใดอยากได้ก็โทรมาแม่นบ่ครับผม
ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเลยครับติดต่อมาเลยครับ
โอ้เบาปานอันเพลงอันเจ็บเมื่อไรก็โทรมาเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับ
ครับผมอันนี้ก็คือว่าล่ะพี่น้องครับผมอันเบ้าหน่อยต้อยนักครับผมอันนี้คือหมายถึงว่าถ้าผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาคุยกันเนาะครับ
ครับลองโทรมาคุยกันเบิ่งครับ
ครับผมลองมาคุยกันเอาหรือสิมาชมอยู่หน้าคอกก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้ถือว่าสมบัติพัดกันชมเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณผู้ช่วยปั๊มนะครับที่ให้มาแบ่งควายงามให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดที่กำลังมองหาอยู่รถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงที่สอแสวงหาอยู่ที่บ่ทันได้ฮู้จักครับผมเดี๋ยวเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับอยากได้ควายงามก็โทรมาหาผู้ช่วยปั๊มเรานะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับผู้ใดเจอปัญหาเรื่องควายจ่อยควายผอมควายบ่เป็นสัดหรือเป็นสัดบ่ชัดเจนนะครับผมนะครับพ่อเลี้ยงภูเม็งมีเกลือแร่วิตามินเกลือแร่ PNP นะครับ ปรับเฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวขยายโครงสร้างครับเป็นสัดชัดเจนนะครับผมก็ลองโทรมาครับราคา360 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาแล้วก็ฝากพี่น้องเฮาไว้ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับ
ครับ แต่มีเงินบัญชีบ่ โอนให้เพิ่นก่อนเลยเด้อเดี๋ยวมาให้เพิ่น
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
มื้อแลงสิมาให้
ซาโกรมิก PNP เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์ เฮ็ดให้อ้วนเร็ว โตไว น้ำนมดี บำรุงระบบสืบพันธุ์ เป็นสัดชัดเจน และก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้น เพิ่มการเจริญเติบโต เพิ่มภูมิคุ้มกันโรค กระสอบละ 360 บาท ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็ง เบอร์ 0872299337